สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยมื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยเนาะก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่กุดใหญ่เนาะเพื่อที่สิมาตามตัวเลขแนวทางเนาะโค้งสุดท้ายท้ายสุดกับปู่เนาะว่าปู่สิฝันเน้นให้เป็นตัวใดเนาะอ่าสิมีตัวเลขเพิ่มเติมบ่เนาะสิเป็นตัวเก่าบ่หรือสิมีการเปลี่ยนแปลงเนาะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงมันสิเปลี่ยนแปลงไปเป็นตัวใดเนาะเฮาก็ มาลุ้นมาเบิ่งตัวเลขแนวทางประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นำกันเลยเนาะ เอา FC ท่านใดเนาะที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อที่สิเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ได้นำหาตัวเลขแนวทางเด็ดๆดีๆ มาฝาก FC ทุกคนเนาะ เอาบ่เว้าหลายเนาะเฮาก็ไปตามตัวเลขแนวทางไปกราบนมัสการปู่กุดใหญ่พร้อมๆกันเลยกับสาวลาวเนาะ กราบนมัสการปู่
กราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพรนะ
ครับ
พา FC มาตามตัวเลขแนวทาง โค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วปู่
เออ
ครับ
สุดท้ายท้ายสุด
ครับ
แมนปู่ได้ฝันอยู่บ่ปู่
บ่มีแต่จุดธูป
อ๋อมีแต่จุดธูป
จุดธูป
โอ
เนาะ
ไว้มือวันอังคาร
้ ครับ มื้อวันอังคารที่ผ่านมาแม่นบ่ปู่
อืม
วันที่เก้าอังคาร
ครับเอา
อ๋อวันที่จุดเมื่อวันที่เก้าเนาะ
สิได้ฮอดเลขธูปนำตัวสันมื้อนี้
อ่างวดก่อนกับเขาเรียกเรียกทูบ
แม่นได้
ครับแม่น
เจ็ดหนึ่งสี่
ครับ เข้าละ 714
อืมเขาอยู่
ครับวันนี้ปังๆอีกเนาะปู่เนาะมันมานอีก
อืมปังปังมันมัน FC ลงวันก็ได้
ครับ
จับเอาเด้อ FC อันนี้ก็สิเขียนลงไว้ให้เป็นให้เบิ่งซื้อดอกอันเก่านั่นละสู
อืม
ครับ
นี่ก็ได้แต่ว่าสิสรุปให้อืม
เขียนไว้เนาะเพื่อคนเข้ามาใหม่บ่ทันเห็นเนาะ
เออเขามาไหมเขาว่า
แขน แขนปู่เป็นหยังนะครับคือได้ติดพลาสเตอร์
โอ้ขี่กระตอด
อืม โอ
โอ้
ว่าจะแกเบิ่งมันเลียดบุญออกรถ
้
โอ
อืม
ห่วยไม่ยังว่าบานว่าซั่น
้
ครับ
มันถูกเส้นเลือดเนาะ
ถึงสิเลียดห้าเก้าสี่
ครับ
นักเรียนโอ้ยางสวนสนามเฮียงจังวะ
อืม คือแข็งแรงแท้
เนี่ยตัวนึงมันเรียนเลยเขาใกล้เคียงกับเรียกถูกห้อง
ครับ จุดมื้อวันอังคารที่ปู่จุดธูป
วันอังคารวันอังคารวันที่เก้า
ครับโอ้
วันอังคารวันที่เก้า
อืม จุดใส่จอมปลวกแล้ว
โอ้จอมปลวกอยู่กระท่อมพู้นบ่ปู่
นั่น อืมเออ
โอ้
โอ้
ขอนำพญาปลวก
อืม
โอ้ มันหมานแน่เนาะปู่เนาะแตกอีกแน่แม่นเนาะ
ผู้เปิดวงวันนึงก็เป็นเลขอันนี้สุนเขาว่า
สองศูนย์สามสองนี่บ่
820932 นี่บ่ปู่
อ๋อ อืมบ่สองศูนย์สามสอง
สองศูนย์
อืม
ครับ
สามสองนี่มันอั้นแล้วเนาะปู่
บ่เฮ็ดตัวก็บ่จักตัว อันบ่
อืม
ปา
เจ้ามือไม่รับว่าซั่นเด้เขาว่า
ด
ครับ
เจ้ามือย่านเนาะ
นั่นแหล้วอืมแต่ว่าเรียกเขามานบ่เขามาซุมนี้
บ่กล้ารับ
ครับ
แต่ว่ามันเขาเรียกสุดซื่อๆนี่
อืม
จะเลขกันเอาหมู่นี้กันนั่นดิ
ครับ
ตาบ่ได้ดิเลขหมู่นี้ก็ได้
ครับแม่นครับ
อืม
เอาครับก็ย้ำอยู่เสมอเด้อครับ
พระเป็ดออก
อืม
FC เลขที่สาม
เนี่ยหมู่นี้เห็นบ่ซั่นมาเนี่ยหลัก
ตัวที่ปูเขียนอยู่นี่ครับ
แม่น
ศูนย์ก็ได้หลักศูนย์เห็นบ่นี่
เอาไปหยิบจับสลากกินแบ่งไทายหัวได้เด้อครับ
อืมหลักศูนย์ นี่ เห็นบ่นี่เนี่ย
ครับ เนี่ย ตัวเลขแนวทางที่ปูเขียนอยู่นี่นะครับ
อืมมักตัวใดก็เอา
ปูว่ามักสิมาครับ
เนี่ยเห็นบ่เห็นบ่นะ
มักสิมาเลขไทายเลขล่าง
อืม มานี่เลขอันปูจุดธูปเนาะ
โดย
ธูปมันมา
เลขธูปมาตัวใดน้อ
นี่ละผู้ที่เขียนนี่มันคือยังเป็นของธูปนี่ละนี่
โอ้
นี่
โอ้หนึ่งเจ็ด
อืม
อืม
สอง
เออ ธูปนี่
ครับเขียนถูกไปนำหลวงปู่
อืม
ธูปนี่อ่ะ
โอ
ได้หนึ่งเจ็
มันสิมาบ่
้ครับ
ดสองเนาะ
ไอ้ไอ้ก็ใส่ขยายเอา
หนึ่งเจ็ดสองครับ
โอ
แม่นบ่ล่ะ
ค้รับ
โดยโดย
ก็วิ่นเอาเนาะปูได้หัน
เออ
หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด
หกประตู
สองเจ็ดหนึ่งเจ็ดมันมีเท่านั้นนี่แหละปู่
อ่า เออก็เท่านั้นแหล้วเนาะก็
เออ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสองหนึ่งสองเจ็ดจั่งซี้เนาะ
สิว่าได้อีกอืม อืม อันนี้ก็มาก็เขากันมันส้นเขาเจ้าหมดนี่เห็นหมู่นี่หมู่เห็นบ่นี่
เท่านั้นแหละ ครับ
อืม
เห็นบ่ล่ะเลขเนาะ
ก็บ่เป็นหยังเฮาบ่เฮา
อืม
สามเจ็ดศูนย์ส้นเขาเจ้าเนาะ
ปล่อยตั้งแต่คลิปแรกพุ่นเนาะปู่
เอาปล่อยแต่คลิปแรกเลยนี่
ครับบ่ได้ก๊
อืม
บ่ได้ซ้ำ
อบผู้ใด
อืมอันเบิ้นอันเขียนให้อีกก็ได้สุดนี่ก็ได้ฮะผู้บ่ทันเขามาอันบ่ล่ะ
ครับเออครับ
แม่นเพื่อ
ผู้บ่ทัน
ผู้เพิ่นมา
ผู้
เห็นอ่า
ติดตามใหม่ครับปู่
เพื่อผู้เพิ่นเข้ามาใหม่บ่เข้าใจเนาะ
FC บ่ทันข้าเขาเจ้าเปิดมาพ้อก็
โดย
ครับ
ให้เขาเจ้าเบิ่งนี่ เนี่ยเลขถูกเขาดีนี่เนาะ
ครับ
นี่มันก็มานี่แม่นบ่ล่ะนี่
แม่น เลขธูปเรา
ครับ
เอออืมนั่น
เจ็ดหนึ่งเนาะมันเข้า
นั่น
ซน
นี่ก็สองตัวนี้เป็นนี่ซะนี่ เอาสี่ทิศบ่ทันเฮ็ดให้เขาเจ้าเบิ่งนี่เนาะ
ครับ ครับ
แม่นยังบ่ได้เฮ็ดอยู่
เฮ็ดสี่ทิศกัน
เลขสี่ทิศ
อืม
ทูบมันลมพัด
อืม
เอ๊ะมันมาไทยบ่ทันแล้วมันจุดด่วนแล้วเนาะ
ครับ อืมแต่วัน
โอ้
นี่
อังคารพุ่น
มันมัน
มันก็เข้าตัวนี้
เนาะปู่
แตกแล้วบ่ปู่
แตกแล้ว
มันพะแตกแล้ว
โอ
แตกแต่มือแรกมันล่มมัน้ว่ามือ
เฮ้
อืมพายุเข้าฝน
พายุอันนั้น
มาบ่ทันเนาะพายุเข้าก่อน
ตก
มาบ่ทัน
เลยแตกก่อนเลยบ่เป็นหยังดอกเราเอาตัวเลขไปก็ได้
เออไปสิเบิ่ง
แม่นมันก็ถูกคือเก่าแล้วเนาะปู่เนาะ
มาตัวใดก็พิจารณาเอา
แม่น
อืม
มักตัวใดเราก็จั่งซื้อ
ผู้ก็เฮ็ดไปตามนี้ แต่ว่าเลขถูกมันก็ออกมาตามนี้
แม่นเราจุดมันมาตามนี้เนาะ
โอ้งวดที่แล้วเข้าเด้อปู่เอ้ย
อืม ว่าแล้วแต่ว่ามันคือเข้าตัวนี้ดี
งวดนี้มันเข้าอีก
งวดนี้มันก็สิเข้าคือเก่า
แท้ไว้กับผู้ว่า
เข้าอันชนกับเลขสี่ทิศปู่เลย
นั่นล่ะบ่ปู่
เออนี่แม่
ครับ
อืม
นี่แม่ตัวนี้ก็เข้านี่ดินี่
เอาปากกาแดงปู่เอาปากกาแดงปู่ครับ มันจังชัดเจน
อืม
อืม
นั่น
ครับ
เพื่อคนเขาเจ้าสายตาบ่ดีเนาะ
ตัวนี้ก็มานี่คือกันนี่
อืมครับ
นี่เห็นบ่ตัวนี้ก็มาเข้าซุ่มนี้นี่
อืม
ครับ
เนี่ย เห็นบ่ซั่นนี่
หกศูนย์หก
เลขสี่ทิศนี่ติ
เนี่ย อืมเข้าหมดแล้วหมู่นี่เห็นบ่
โอ้สี่ทิศมาสี่ทิศนี่มาแห้งเลย
มาแห้งเดี๋ยวสี่
เข้าหมดเลยเนาะ
ครับรอบนี้
ทิศงวดนี่
สี่ทิศปู่
เขามาแห้งยังวะ
ครับ
นี่ล่ะ
เออ
อื
อืม
ม
บันกันซุ่มมันสามตัวกะเอานี้นี่ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
แม่น
อืม กันมักกันซุ่มเรียกกัน มาซุ่มนี้
ชุดสามตัวบน
โอ
โอ้
เออ้
จักหางปูสามตัวนี่ ปูสิเน้นให้จักหาง
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นะอืม
ครับ ลอตเตอรี่ครับ ปูสิฟันให้จักหาง
อืมกับนี่ละกับซุ่มนี่ละกับที่มานี่ละนี่
ครับ โอ้
นี่ นี่
นั่น
แล้วก็นี่
สี่แปดสอง
อืม
เจ็ดหนึ่งแปด
นี่ นั่น
นั่น
โอ้สามเจ็ดศูนย์
ตัวตัวนี้ก็เอานี่กันกันมากก็ได้
ครับ
นั่งคนก็มักบ่คือกันดิ
โดยเขียนไปโลดเนาะ
กูก็เจ้ามักอืมหา FC
สาม
บาง
ก็เจ้า
เจ็ดศูนย์
คนมักเขาไปหยิบจับซื้อผัดถูกเนาะ
เออเนี่ยก็มีตัวนี้เลขกันซุ่มเสียนั่นแม่นบ่ล่ะ
สามเจ็ดศูนย์นี่ส้นกับ
แม่นแม่น
อืม
ทะเบียนป้ายแดงของสบาที่ปู
แน่
สามศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดสาม
นั่นเห็นบ่ห้ามให้โชคนี่
ครับ
ป้ายแดงเฮาขีดมึงกันสันใต้เส้นนี่
ครับ
ประกาศบอก FC ตัวตัวนี้คือกับอ่า
ถูกครับทะเบียน
ป้ายแดงของสบายเด้อนี่ว่าสัน
แม่น
ครับ
นั่น
ถือกับป้ายแดงของสบายดีเหรอปู
อืมอันนี้ก็ไปขยายเอาบ่ท่านเขียนแล้วตัวนี้เลขถูกก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองตัวเนาะ
ของสบายศูนย์หนึ่ง ครับ
มาก็สิบสองแม่นบ่ล่ะ
ครับ
สองหนึ่งคือสิบ่มีผู้มากกว่าที่
ครับ
บัดนี้ก็
เท่านั้นแหล้วปู
สองเจ็ดอืมเจ็ดสองนี่แหละนะ
ครับ
กันหลักศูนย์ก็มีศูนย์หกศูนย์ห้า
ครับ
เท่านั้นแหละ
อื
โดย
ม
อืม
ครับนะ
ศูนย์หกศูนย์ห้า
ศูนย์เจ็ดศูนย์สามเจ็ดสามสามเจ็ดนี่
นั่นแหละอืมเอาไปไล่กัน FC สิงง
ครับส้นกับเลขสบา
อืม
อืมเขาเจ้ามากตัวใดก็เขาเจ้าอ่านเอา
นะ ครับ เอา
อืม นั่น
หมุนตัวปูบัน
เลขงามโพดแต่ว่ามันถือหมุนถือเข้าวะ
ครับถือปูถือถือครับถือ
เอาเก่งไว้
เอาเนี่ยเอาที่หมดปูมาครับเนี่ย
เอา นั่น
ได้ได้สุดสามตัวบนมันบ่ปูนี่
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับ
สามตัวลอตเตอรี่นะลูก
ครับ
แม่นเนาะ
อืมสามหน้าหลังไปเนี่ยมันบอกว่าได้แล้วเนาะ
ปูเน้นไปที่สามเจ็ดศูนย์เลยนะครับอ่าส้นกับป้ายแดงของชบา
มันส้นกับรถบา
ครับศูนย์สามเจ็ดสามอยู่นี่ละปูของชบากระไดป้ายแดง
เด่นเด่นไปสามเจ็ดศูนย์เนาะ
ครับ
อันนี้
ลอง
สำหรับ
ทูบ
สอง
ชุดสามตัวบน
อันนี้ทูบนี่
สองหกแปดลองบ่ปู
ครับอย่าลืมด้วยครับ FC ครับแนวทางตัวเลขถูกของปูครับนี่ครับเขียนไว้อยู่นี่ FC ครับปูจุดงวดจุดที่แล้วกับเขาเด้อครับ
แม่น หนึ่งเจ็ดสองเนาะ
เด้อแล้วก็งวดนี้ปูจุดได้หนึ่งเจ็ดสองเอา FC ลองวิ่นเบิ้งนี่ปูปูวิ่นเบิ้งให้เบิ้งป้อมแล้วครับนี่
อืม
ครับข้างบนนี่เป็นเลขทูบเด้อครับ
งวดก่อนเลยเจ็ดหนึ่งสี่เลย
แม่นข้างบนเลขธูป
ครับเจ็ดหนึ่งสี่ครับ
งวดก่อน งวดก่อน
งวดที่แล้วเนาะปูเนาะครับ
อืมงวดที่แล้วว่า
แล้วก็เลขสี่ที่ปูกับส้นกับเลขสูตรคำนวณปูมาครับปูตัดออกมาได้ครับมีสี่แปด
อ่า
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งศูนย์หกครับเอา
ศูนย์หก
เขาก็ส่วนตัวนี้
ชัดเจนเนาะครับ FC ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับพิจารณานะครับหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล ครับคือสิพ่อท่านอยู่เพราะว่ามื้อนี้ก็
อันว่า
เป็นวันที่สิบสามอยู่เนาะครับเนาะ
ทางออนไลน์มันก็ได้อืม
เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับย้ำว่าเลขธูปเด้อครับนะครับหนึ่งเจ็ดสองนะครับ
อืม
เอาพี่น้องลองวิ่นเบิ่งแต่ว่าปูกับวิ่นออกมาให้แล้วล่ะครับ
เลขธูปเดินดีมาตลอดเนาะ
เพราะว่างวดที่แล้วปูจุดกระแตกเนาะครับปู
อืมแม่นงวดนี้ก็คงสิแตกคือเก่านั่นล่ะนะปู่
อืม
ครับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางนะครับ
เอา ตัวนี้มันก็เข้ากับตัวนี้อีกเด้
เป็นแนวทางไปยับไป
ครับ
นี่เห็นบ่
หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
เข้าเลขตัวห้อง
เอาไปพิจารณาเบิ่ง
ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับ แนวทางของปูกุดใหญ่เฮาถือว่าโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะปูเนาะ
แม่นโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้ว
อ่าโค้งสุดท้าย
ครับอ่า
มันก็ใกล้แล้วเด้มื้อนี้ก็สิบใกล้แล้วเนาะ
ครับ
สิบสองมันบ่สิบสามบ่
อืม อ่า นี่ละมีเท่านี้ละ
ครับเอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC ครับ
อืม เขาก็เขา
อืม
อืม เพราะว่ามันสิพอได้ค่าก๋วยเตี๋ยวอยู่นั่นล่ะวะหมดตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งแล้ว
ก็สิ
ครับ
แม่นเนาะปู่บ่ตัวบ่เข้าตัวหนึ่งก็เข้าตัวหนึ่งล่ะอยู่นี่เนาะ
เออ เออ อยู่ในนี่มันไปส่วนตะเลียกันซุ่มเสี้ยนใหญ่ๆดังๆเลยเด้ผู้
ครับ ครับ
ก็บ่เป็น
ว่าดอกมา
อืมครับบ่เป็นหยังปู
หยังดอกเพราะว่าเราก็เฮ็ดตามสูตรของเราเนาะปู่
อืม
เพราะว่าเราปล่อยไปคลิปแรก
อืม
แนวทางตัวเลขสูตรสามตัวปูก็ยังเป็นชุดเก่าอยู่
จังว่าสู้มันก็สู้คือเก่าจังซี่แหละเนาะ
ครับ
แม่น
อืม แต่ว่ามันมาส้นกันนี่จั่งใด
ครับธรรมดา
มันบ่แม่นไมันตาม
ครับ
ของมันเนาะ
ครับ
อันนี้ก็สูตรนี้ก็ได้มาแต่บ่น้อยๆปีเนาะนี่
ครับ
หมู่ให้จานแดง
อืม
ครับ โอ
จาน้แดงเราไปสร้างวัดสร้างว่าได้กี่
ครับ สูตรเก่าโบราณเลยแม่นบ่ปู่
สูตรเก่าสูตรของเรานี่แหล้วเราสร้างวัดก็ได้ว่าซั่น
ครับ ครับ
อืมห่วย
สูตรเก่าแก่
บ่แม่นสูตรอุ
มีของดีก็มา
โบราณ
ปโลก
บอกกันเนี่ยแหม่โยมเพื่อน
ครับเอาครับ เอาสุดท้ายนี้ขอกราบขอบบุญของคุณปู่เด้อครับ
เออ เอ
ที่เป็นสะพานบุญครับ
ออ่าอ่าอ่าเจริญพรลูกหลานนี่ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังอ่าอ่า
ส
สาธุคร
สาธุสาธุ
าธ
ับ
อ่าอ่ามานมานเด้อ
ุ
FC เอ้ย
สาธุคร
อืมั
บ
แม่งหำ
เอาละเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเนาะหลังจากที่เราได้เบิ่งได้ชมตัวเลขแนวทาง โค้งสุดท้ายกับปู่กุดใหญ่แล้วเนาะปู่กุดใหญ่ก็ให้เฮามาเป็นเลขธูปเนาะปู่จุดธูปแล้วเมื่อวันอังคารวันที่เก้าเนาะอ่าปู่ก็ให้เฮามาเป็นตัวเลขเนาะเพราะว่าสิพา FC มาเบิ่งเลขธูปเบิ่งธูปเนาะแต่ว่ามันก็อ่ามันก็แตกพังไปแล้วเนาะเพราะว่าพายุเข้าเนาะก็บ่เป็นหยังเฮาเอาตัวเลขแนวทางไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเบิ่งเนาะเฮาไปลุ้นเอาเนาะ อ่า FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเด้อ FC ทุกคนเนาะเพื่อที่เฮาสิบ่พลาดเนาะข่าวสารเด็ดๆดีๆ ตัวเลขดังๆ จากทางช่องเฮาเนาะสิเอามานำเสนอมาเป็นตัวเลขแนวทางเนาะทางที่ดีก็คือกดติดตามไว้เนาะเพราะว่าตัวเลขธูปของปูนี่เข้าดีมาตลอดเนาะบ่เคยหลุดเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอลา FC ทุกคนไปก่อนเนาะ เอาไว้พบเจอกันคลิปต่อไปให้ FC ทุกคนโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะขอให้สมปรารถนากันทุกๆคนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้สิขอลาไปก่อน สบายดี。